สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเจม 2JB นะครับ กับช่วงอยากรีวิว และวันนี้เรามาพบกับ Gundam Aerial Full Mechanic 1:100 นะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มากับกันพลาตัวนี้ธรรมดา เรามี นี่ ชุดไฟ Kosmos นะครับ ของตัวนี้โดยเฉพาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวกันพลาอันเนี้ยมันจะธรรมดาธรรมดา แต่ว่าพอผมเห็นว่ามันมีตัว Kosmos เนี้ยออกมาผมรู้สึกว่ามันเป็น combo ที่แบบทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูในส่วนตัวเจ้า Aerial นี้กันก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Aerial สีธรรมดานะครับ เป็นสกอร์สีแดงนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็จะ มีปืนแล้วก็มีโล่ แต่ความพิเศษก็คือเจ้าตัว สีของสกอร์เนี่ยจะทำออกมาได้สวยมาก จะไม่เหมือนของตัว HG นะครับ ที่จะเป็นแบบดำๆขุ่นๆ แล้วก็ ไซส์เนี่ยจะเป็น1:100นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นมาประมาณ MG นี่เราจะมี beam saber ยาวๆแต่อันนี้จะไม่มีฐานให้นะครับ อันนี้เป็นฐานที่แบบว่า โชว์ โอเคครับ ตัดภาพมาที่ฝั่งการเตรียมการของ Kosmos นะครับ เราก็จะมาดูคู่มือกันเลยดีกว่า นี่ คู่มือ Kosmos ก็จะเป็น เล่มเล็กๆประมาณนี้นะครับ โดยที่อุปกรณ์ข้างในเนี่ยก็จะมีแผงวงจรต่างๆ เปิดมาอาจจะแบบเห็นอะไรเยอะแยะอาจจะตกใจ ไม่ต้องตกใจนะครับ ค่อยๆ ดูไปทีละอย่างนะครับ พวกเนี้ยก็สามารถใช้ Google Translate แปลได้นะครับ พอจะรู้เรื่องอยู่ จากภาษาจีนก็คือมันจะมีแผงวงจรแบ่งเป็น พวกส่วนขา ส่วนไหล่ ส่วนแพ็คหลังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีสายไฟ เส้นเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็จะมี part ใส แบบนี้นะครับ ซึ่งในตัว part ใสเนี่ยเราจะใช้แทน ของเก่า BANDAI เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็น part ขุ่นๆ ที่แบบว่าแสงไม่สามารถทะลุได้ อันนี้เขา ทำ part ใสมาให้เป็นพิเศษเลย สามารถใส่ได้แบบปกติโดยที่ไม่ต้อง เหลาไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นลวดลายของ Permet Score นะครับ ก็คือเจ้าไอไฟ LED เนี่ยอย่างที่เห็น มันจะเป็นไฟจุดๆใช่ไหมครับ มันส่องแสงออกมาแต่ว่าไฟเนี่ยมันจะไม่มีลวดลายก็คือ เราจะใช้พวกเนี้ย เติมแต่งลวดลายเข้าไปในตรงชิ้นส่วน Permet Score นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นวงจรเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นวงจรของ backpack ข้างหลังนะครับ วงจรใหญ่ แล้วก็จะมี ชิ้นใส่ยาวๆนี้นะครับ จะเป็นตัวเรียกว่าเป็นเหมือนเส้น เอาไว้ต่อกับ funnel ครับ เผื่อในนึกภาพไม่ออก ลองดูอันนี้ก็ได้จะเห็นเส้นโค้งๆฟ้าๆอย่างนี้ถูกไหมครับ มันจะใช้แทนเส้นนั้นเองเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ ของ funnel ที่แบบวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็ อาจจะมีรีโมทกับรางถ่านมาให้ด้วยนะครับ ก็มีอันนี้เป็นป้ายเหล็ก เขียนว่า Gundam Aerial แล้วก็ Kosmos ประมาณนั้น ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่า วิธีการต่อวงจร แบบ คร่าวๆอาจจะไม่ละเอียดมากแต่ว่ารู้สึกว่าพอดูรู้เรื่องก็คือ มันจะมีแผงวงจรกลาง ที่คอยควบคุมไฟต่างๆแล้วก็ จะแบ่งเป็นหลอดไฟส่วนนู้นส่วนนี้นะครับอย่างอันนี้จะเป็น ไหล่สองข้างประมาณนี้แล้วก็ต่อลงมา ตรงนี้น่าจะเป็นโล่ถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นปืน แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คหลัง อันนี้จะเป็นขาสองข้าง ประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมี เรียกว่า วิธีต่อ แต่ว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดูยากก็แนะนำให้ ไปเปิด มันจะมี YouTube ของคนจีนที่ทำไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้ละกันเขาจะทำแบบ ไว้ละเอียดแบบเป็น10คลิปเลยครับก็ทำตามแต่ละแบบทุกวินาทีได้เลย ประมาณนี้ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการต่อดิบแล้วก็ต่อชุดไฟนะครับยังไม่ได้ตัดเส้นแล้วก็ ยังไม่ได้ติดดีข้อ เดี๋ยวเราจะมาดู เรียกว่าจุดขยับที่แบบสามารถขยับได้พร้อมกับ จุดติดขัดของการ มีสายไฟที่เดินไว้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน เรามาดู detail ชัดๆกันก่อน ก็คือจุดหลักๆที่เปลี่ยนไปจะเป็นตรง Hermit Score นะครับ จะเห็นว่า มันจะเป็น ลายดำๆแทน ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วพอ มีไฟออกมามันก็จะสวยนะครับ ตรงขาก็เช่นกัน จะกลายเป็นดำๆอย่างนี้ เหมือนกับหลอดไฟได้ปิดอยู่ ด้านหลัง ก็จะมีการรวบเก็บสายไฟ จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้จุดขยับเนี่ย ตรงหัว นี่จะขยับได้ปกติจะอิสระนะครับแต่ว่า ถ้ามีชุดไฟเนี่ยมันอาจจะ ติดๆหน่อย ก็จะเอียงๆแต่แบบอาจจะไม่หมุนได้มากเท่าไหร่ ไม่ได้หมุนแบบ360องศาเหมือนแต่แรก จุดต่อไปแขนนะครับ ตรงนี้ก็จะหมุนได้อิสระ รอบเหมือนกันแต่ว่า พอมีสายไฟเข้ามาเนี่ยอันนี้ต้องระวังหน่อย ว่าเราจะไม่หมุนเยอะเกินไปจนแบบไปทำไฟขาด ส่วนตรง เขาเรียกว่าศอกซ้ายอันนี้ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้จะไม่เป็นทางผ่านของไฟ แต่จริงๆถ้าติดโล่ก็อาจจะเดินสายไฟเข้าไปข้างในได้นะครับถ้าไม่อยากให้ไฟแต่รู้สึกว่าส่วนตัว ติดโล่ตรงเนี้ย สามารถเดินสายโดยที่แบบ ไม่ต้องใส่เข้าไปข้างในก็ได้เพราะว่าโล่มันค่อนข้างจะบังอยู่ ไม่แบบเกะกะรำคาญเท่าไหร่ ส่วน มือฝั่งขวาที่ถือปืนอันเนี้ย ก็จะเป็นจุดเดินไฟยาวเหมือนกัน ก็คือ เราจะขยับ ตรงไหล่นี้ ไม่ได้เยอะแล้วก็ตรงข้อศอกนี้ ก็จะต้องระวังหน่อยจริงๆก็คือ ถ้าเราเดินไฟโดยที่แบบ เผื่อสายไฟไว้เยอะอย่างเงี้ยมันก็จะ เรียกว่า ขยับได้เยอะแต่ว่ามันก็จะไม่สวยเห็นไหมครับมันจะออกมา เป็นสายเกะกะอย่างนี้ แล้วก็ ตรงปืนนะครับตรงปืนมันก็จะมีไฟเหมือนกัน ซึ่งไฟตรงปืนเนี้ยถ้าเราจะต่อ ติดเนี่ยมันต้องล็อก กับสายไฟนี้ไว้เลย ก็คือเลือกได้สองอย่าง จะถือปืนแล้วก็ต่อสายหรือว่า จะไม่ถือปืนเลยแล้วก็เอาสายออก นี้ก็จะเป็นตัวเลือกของคน action ที่อยากทำท่าแต่ละท่านะครับ จริงๆก็คือไม่ต้องการ action เยอะผมว่า เราสามารถเก็บสายให้มันสั้นๆได้เลย แล้วก็ ขยับไม่เยอะ action ไม่เยอะเราก็จะไม่เป็นไรกับสายแต่ส่วนตัวผมอยากลอง action หลายๆท่าดู ประมาณนี้ครับเรามาดูกันเลยว่าหลังจากที่เราต่อไฟแบบ full option ครบเซตแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เปิดไฟกันเลย นี่ เรียกว่า Kosmos เขาทำมาดีนะครับไฟมันจะไม่ได้แบบเปิดพึบขึ้นมาเหมือนเราแบบกดสวิตช์เปิดไฟนะครับแต่ไฟมันจะแบบ มีแบบการค่อยๆไล่ จากตรงกลางมาออกมาข้างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง จุดไฟทั้งหมดเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง จุดหลักๆที่เป็นจุดขายแน่นอนก็คือตรงหน้าอกนะครับ แล้วก็ตรงขาอันนี้จะเป็นจุดใหญ่ที่ชัดเจนแน่นอน แล้วก็จะมีไหล่ สองข้างแล้วก็มีตรงหัวนะครับ ปืนไรเฟิล แต่ว่าปืนไรเฟิลตรงนี้รู้สึกจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับจะเป็นสีนี้คาอยู่ตลอด อันนี้เป็นจุดใหญ่ จุดยากของเรา ก็คือจุดที่ต่อบิด ตรงเนี้ยจะมี ทั้งหมด6เส้นนะครับที่ให้มา แล้วก็จะมีข้างหลังอันนี้นิดนึงนะครับตรงขา จะเห็นว่าอันนี้เป็นชิ้นดั้งเดิมของBANDAIนะครับ เห็นว่าไฟมันสามารถทะลุออกมาได้ จะเป็นเหลืองที่สว่างขึ้นหน่อย แล้วก็ตรงนี้แกะออกแล้วกันมองไม่เห็น อึ๊บ นี่จะมีไฟตรงด้านหลังนี้ มีสีเหลือง ได้ beam saver ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดเก่ามันจะเป็นทึบๆใช่ไหมครับพอเราเปลี่ยนเป็นของ Kosmos เนี่ยจะเป็นไฟใส แล้วก็สามารถเปลี่ยน RGB ได้เหมือนกัน สำหรับระบบการเปลี่ยนไฟเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ ก็คือ แบบรีโมทที่แถมมาให้ในกล่อง Kosmos แล้วก็แบบแอปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูแบบรีโมทกันก่อนว่าเป็นยังไง สำหรับรีโมทเนี่ย สังเกตนะครับจะมีปุ่มที่เป็นสีต่างๆนะครับ มีภาษาอังกฤษประกอบด้วย น่าจะพอรู้เรื่องอยู่ ก็คือ on off show time อันนี้จะเป็น หลากหลายสีนะครับ แล้วก็โหมดบวกลบอันนี้น่าจะเป็น โหมดหลายสีแบบไฟต่างๆที่เขา ทำมาให้นะครับ เอาไว้โชว์ ก็เป็น red yellow blue สีต่างๆ มากมายนะครับ เราลองกันเลยดีกว่า เริ่มจากเปิดปิดก่อน อันนี้กดทีหนึ่งจะค่อยๆปิดนะครับ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่งก็จะค่อยๆเปิดขึ้นมา แล้วอันนี้รู้สึกว่ามันจะ memory นะครับ เป็นสีล่าสุดที่ผม ก่อนปิดตั้งไว้ ก็คือสีแดง ก็ต่อมา show time นี่ อันนี้จะเป็น RGB อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของแอปบ้างนะครับ สำหรับแอปเนี่ยจะสามารถปรับได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ เราต้องเชื่อมบลูทูธ ตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ เปิดเข้ามาเปิดบลูทูธแล้วก็มันจะขึ้น ให้ลิงก์นะครับ ให้กดตรงโซ่นี้ ถ้าโซ่เป็นโซ่แตกนี้ก็คือไม่ลิงก์นะครับ กดอีกรอบหนึ่ง นี่โซ่นี้ก็คือลิงก์แล้วนะครับ จากนั้น RGB เราก็จะหมุน นี่ ได้อิสระเลย ส่วนข้างล่างนี้เราสามารถเพิ่มแท็บสีได้เองนะครับ จิ้มสีที่ต้องการ เช่นสีเหลือง ผมก็กดบวก ก็จะเป็นเหลืองที่เราเซฟไว้แล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นความสว่างนะครับ ปรับมืดปรับสว่างได้ ต่อมาเมนูด้านบนนะครับ เป็น CCT อันนี้น่าจะเป็นความเข้มของสี ถ้าปรับมาอย่างนี้ก็ได้ สีเหลืองอ่อนมากๆเหลืองเข้ม อันนี้รู้สึกจะเป็นโหมด Show Off ครับ ลองปรับกันดู อันที่เรนโบว์ อันนี้จะคล้ายๆไอ้ปุ่ม Show Time ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะปรับได้หลากหลายกว่า มี 32 รูปแบบเลยทีเดียว อันนี้เขาทำไว้ดีเพราะว่า ไอ้เจ้า Kosmos เนี่ยเขา เรียกว่าเป็นเจ้าที่ทำไฟมาค่อนข้างนานนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดตั้งแต่พวกยูนิคอร์นอะไรประมาณนี้ครับที่เขาทำไว้ ต่อมาจะเป็นโหมด music อันนี้เนี่ยก็คือ ไฟเนี่ยมันจะวิ่งตาม เพลงนะคล้ายๆแบบ เรียกว่าเป็นไฟประกอบ ลำโพงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมขอไม่เปิดเพลงแล้วกันให้ดูคร่าวๆว่าเนี่ย อันนี้คือเพลงมันรันอยู่นะ แล้วไฟมันก็กระพริบตาม จังหวะดนตรีจังหวะเบสอะไรประมาณนี้นะน่าจะพอคุ้นเคยกันอยู่ ต่อมาเป็นโหมดไมโครโฟน อันนี้ลอง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล จะเห็นว่ามันจะ กระพริบตามเสียง ที่พูดออกไปนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Aerial 1:100 Full Mechanic นะครับ บวกกับชุดไฟ Kosmos นะครับอ่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับตัวโมเดลก่อนละกันสำหรับข้อดีของตัวโมเดลเนี้ยก็คือผมว่าจุดขยับดีนะครับ ค่อนข้างแน่นหนาในพวกแขนขาอะไรเงี้ย จุดที่ต้องขยับบ่อยๆดี แล้วก็ต่อไม่ยากทำ part ไอตัว Permet Score สีแดงเนี่ยออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ การต่อเฉยๆโดยที่ไม่มีชุดไฟเนี่ยผมว่ามันก็สวยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ส่วนข้อเสียเนี่ยผมเจอจะมี เรียกว่ามันไม่ใช่จุดขยับหลักแล้วกัน จะเป็นแบบพวกตรงข้างตรงแก้มอย่างนี้นะครับ ตรงข้างหัว แล้วก็พวก ฟันแนวอย่างเงี้ย เวลาต่อมันจะชอบหลุดนะครับ ไม่ค่อยแน่น แต่รู้สึกมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชุด Kosmos นะครับ ผมว่าเป็นชุดไฟที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ในราคาพันต้นๆอันนี้ต้องบอกกันว่าราคาไฟกับราคาหุ่นเนี่ยพอๆกันเลยสำหรับชุดนี้ รู้สึกว่ามันเป็น Aerial ได้แหละ มันก็เลยเล่นได้คุ้มนะครับ ก็คือมันจะมี scroll สีแดงสีฟ้าหรืออยากเล่น RGB อย่างเงี้ย มันสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยแบบ รู้สึกว่าคุ้มพอๆกับการเล่นไฟกับยูนิคอร์นเลยนะครับ เป็นอะไรที่ผมถูกใจมากๆ ตอนแรกกำลังเลว่าจะซื้อ หุ่นตัวนี้ดีไหมนะแต่พอแบบชุดไฟออกมานี่ผมจัดเลยแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ ถามว่าไฟมีข้อเสียไหม มันก็ไม่เชิงเป็นข้อเสียนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเรียกว่าเหนื่อยหน่อยสำหรับมือใหม่ อย่างเช่นผมเนี่ยที่ไม่เคยแบบต่อชุดไฟมาก่อนนะครับ ก็คือความยากไม่ใช่การต่อชุดไฟให้มันติด แต่ความยากคือการต่อชุดไฟยังไงให้มันเก็บสายได้สวยงามนะครับ ระโยงระยางมากมายนะครับ คนที่แบบไม่เคยแบบ custom หรือไม่เคยแบบมาทางนี้มาก่อนก็อาจจะแบบงงๆ แล้วก็ สายไฟค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างอันตราย ถ้าแบบรุนแรงไปเนี่ยมันอาจจะขาดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมแนะนำนะครับ เซตนี้เป็นอะไรที่คุ้มสุดๆ ตั้งโชว์สวยมากครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำรีวิวของเล่นเด็ดๆกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ